ที่นี่อ่าวอุดมจังหวัดชลบุรี คนดีมีอยู่จริงวันนี้จะพาไปพบกับพี่อมรศักดิ์ปัญญาเจริญศรีผู้นำชุมชนคนสำคัญผู้ซึ่งอุทิศตนเพื่อปกป้องวิถีชีวิตและทรัพยากรธรรมชาติของชาวอ่าวอุดมอย่างไม่ย่อท้อครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าวอุดมมีความเป็นมาอย่างไงบ้างสำหรับพื้นที่บ้านนี้
ถ้าเป็นทะเลเนี่ยกุ้งหอยปูปลาจะอุดมสมบูรณ์มากด้านบกเนี่ยสองฝั่งฝั่งหนึ่งเขาจะปลูกข้าวอีกฝั่งหนึ่งก็จะปลูกมันปลูกสับปะรดค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ทรัพย์ในดินสินในน้ำอ่ะจะไม่มีมิติอุตสาหกรรมบ้านเรือนก็จะไม่เยอะแบบเหมือนปัจจุบัน
และสร้างความมั่นใจว่าการพัฒนาเป็นไปอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย แต่แน่นอนครับพอมีประมงพื้นบ้านกับการที่เรามีความเจริญของเมืองมีท่าเรือมีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาความสมดุลเราต้องมีการบริหารจัดการยังไงบ้าง
มีครับเราต้องใช้ตัวธรรมนูญชุมชนบ้านอ่าวอุดมครับไปร่วมออกแบบด้วยเพราะว่าทะเลมันเป็นพื้นที่สาธารณะมันไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของคนใดคนหนึ่งแรกเริ่มเราก็ทำมาจากคนเจ็ดคนก่อนหลังจากนั้นเราขยายไปที่ผู้ประกอบการใหม่ๆก็ผู้ประกอบการก็ยังไม่เห็นชอบด้วยแหละเพราะว่าเขาก็มองว่าเราไปต่อต้านเขาเราแข็งเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าก็จนมีนักวิชาการก็มาช่วยกันขัดเกลาอะไรเงี้ยก็มามีการออกแบบธรรมนูญชุมชนคือออกแบบร่วมกันเมื่อมีธรรมนูญต้องมีเทศบัญญัติเมื่อมีเทศบัญญัติต้องมีคณะกรรมการเมื่อมีคณะกรรมการต้องมีกองทุนเพื่อดูแลสุขภาพคนในชุมชนตัวเนี้ยเป็นตัวชี้วัดว่ามิติอุตสาหกรรมสิ่งที่ท่านทำมันส่งผลกระทบกับวิถีชีวิตคนในชุมชนอย่างไรเมื่อชาวบ้านเจ็บป่วยเราจะเอาผลการเจ็บป่วยตรงนี้ไปสะท้อนกับผู้ประกอบการสิ่งที่ท่านบอกว่าท่านทำดีแล้วถ้าท่านทำดีคนป่วยที่เกิดมาจากมิติของอุตสาหกรรมมันจะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะปรับปรุงพัฒนา ระบบ ในการปล่อยมลพิษสู่บรรยากาศเนี่ยหรือปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยให้มันดีขึ้น
หากสังคมยึดมั่นในกรอบกติกาก็จะดำรงอยู่ได้อย่างสันติเป็นธรรมปราศจากการทุจริตอย่างยั่งยืนครับ ในฐานะที่เราเป็นคนในชุมชนเนาะได้ยินบ้างในการทุจริตคอร์รัปชัน
จริงๆมันมีอยู่จริงมันมีมานานแล้วเฉพาะชุมชนเนี้ยเราเป็นมิติอุตสาหกรรมเนาะเพราะนั้นใครก็อยากจับจองสินทรัพย์ในน้ำมันเยอะมูลค่ามหาศาลดังนั้นการที่เราทำไอ้ตัวธรรมนูญเนี่ยมันก็เป็นการออกแบบการคอร์รัปชันอีกระดับหนึ่งพยายามปิดให้ได้มากที่สุดโดยใช้ตัวมิติธรรมนูญที่เราออกแบบไว้ตั้งสิบสองข้อนะเรื่องของการใช้ประโยชน์โดยรวมของพื้นที่
มันก็เลยป้องกันในมิติของการคอร์รัปชันมิติของการทุจริต
อันนี้ได้เยอะเลยอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะมีบ้างเพื่ออำนวยความสะดวกบางเรื่องบางงานอะไรอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนเขาเคยจ่ายใต้โต๊ะเท่านี้เท่านี้ต่อเดือนตอนนี้เขาก็ลดลดในการจ่ายลงอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันลดได้แต่วันข้างหน้าไม่แน่มันอาจจะไม่มีก็ได้